แค่สามเพลงครับ
ครับ
อันนี้เพลงแถมครับ
อ๋อ
คือไม่ได้อยู่ในสคริปต์
ใช่ครับ
ผมผมผ่านมาแถวนี้พอดีก็เลยบอกขอมาแจมด้วย
โอ้โหน่าสงสารจังเลย
อ่ามาซื้อกระเทียมอยู่ข้างล่าง
ซื้อกระเทียมด้วยแถวเนี้ยนะ
ก็เลยก็เลยมาแจมฮะ
แต่พี่พวกเราไม่ได้เจอกับท่านผู้ชมมาสองปีโควิด
ครับผม
ครับ
แต่พี่ก้องนี่สามปี
ใช่
เพราะคอนเสิร์ต
สิบ
สำแดงสดครั้งที่สิบ
ครับ
อ่าเขาไม่ชวนครับ
ไม่ชวนรู้พี่ออกพี่ออกออกจากบ้านเหรอ
อ๋อแต่เขาไม่ชวนไงผมเสียใจอยู่เนี่ย
เออ
ติดเลยหรือเปล่า
ไม่ได้ติดอะไรเลยเขาไม่ชวน
โอ้โห
ชวน แต่พี่ติดไปต่างประเทศไม่ใช่เหรอ
เหรอผมจำไม่ได้
เอ้าตกลงใครคิวใครแน่เนี่ยใครรู้คิวใคร
แต่เสียใจนะที่ไม่ได้มาออกเพราะว่าปกติทุกปีต้องมาไงมัน
เออ
ใช่
เป็นเหมือนแบบกิจกรรมประจำปีอ่ะที่มันต้องมีแบบคุณพระช่วยแสดงสด
ใช่
อืม
ต้องมาเจอพี่เท่งพี่พันธุ์มาเจอน้องๆวัยรุ่น
แต่เราไม่เจอ้น้องๆนุ่งๆ
น องๆนะ
ครับ
ด้วย
อ่ะโอ้โห
ครับ
แต่เราไม่เจอกันสามปี
น้อง เป็นไงฮะพี่เท่ง
พี่ก้องบอกตรงนะพี่
ครับ
ใช่
เอ้ยชมนี้เขินแย่เลยอะโถ
คำตอบชัดมากเลยนะเราไม่ต้องตอบเลยเนี่ยไม่ต้องรอพี่ก้องตอบเลยอะ
ก็
พี่ถามจริงพี่
ครับ
ถูกสตาร์ฟไว้ใช่ไหม
เปล่าผมไม่รีบ
ต้องแสดงว่าพี่เท่งรีบ
รีบทำไม
ไม่ผมถามดูว่าพี่เท่งรีบไหมพี่ก้องเขาไม่รีบ
ไม่รีบเนี่ยคนเรามันถึงมันต้องดูแลร่างกายไง
ใช่ใช่
ครับใช่ครับ
ดูแลดีมากพี่ก้อง
พี่ก้องผมผมถามคำหนึ่งอย่าอย่าโกรธนะ
ครับครับ
พี่จะตายไหม
โอ้ตายตาย
ไม่นะ
ตามปกตินี่แหละครับ
เหรอ
แต่ไม่รีบไม่รีบ
ผมว่า
ไม่รีบนะ
ไม่รีบไม่รีบ
ครับไม่รีบ
คนถามอะผมว่ามีโอกาสจะไปถามใครที่นี่ที่ไหนอีกนะไม่เอานะคำถามเนี้ย
เหรอ
ปกตินอนกี่โมงพี่ ถ้าไม่มีงาน
อืม
ก็ห้าทุ่ม
อุ้ยนอนดึกนะ
กว่าๆ
โอ้ดึกเขาก่อนเที่ยงคืนไงพี่
ครับ
ผม
มันชินมันชิน
ผมไม่น่าเกิน เต็มที่สามทุ่มสี่ทุ่มนี่คือหายากมากสองทุ่มผมหลับแล้ว
ตื่นกี่โมงฮะ
โอ้หลับ
ตื่นตีห้า
อ๋อโอ้โหนี่เป็นเวลาที่ดีมากเลย
ผมเมาพี่
อ๋อคือเมาหลับตั้งแต่สองทุ่ม
โอ้โห นี่ก็ขึ้นมาออกกำลังกายเลยไม่มีเมา
อ๋อ โอ้แต่จริงๆเวลานี้เป็นเวลาที่ถูกต้องตามนาฬิกาชีวิตมนุษย์เลยนะครับใช่ครับถ้าเรา deep sleep สักสี่ทุ่มกว่าเนี่ย
ใช่ไหมฮะ คุณ โอ
แล้วตื่นตี้ห้าโอ้โหจะเป็นเวลาที่ดีมาก
เหรอ
ครับ
อืม
มีกินยาเลยพี่กินยามียาเสริมมียังมีเลยเอาถ้ากินผมจะกินด้วย
วันละสองเม็ด
วันละสองเม็ด
โอ้
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
แล้วแต่พี่นะ
เอาไหมเดี๋ยวผมแต่งให้
แล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวพี่เอาไปลองดูเอาไปลองดู
ไม่
ลองดู
เพราะพี่ดูหน้าตาโอเค
ตึงเนาะเด็กตึงหมดเลยอะ
เพราะพี่ ผมรู้ว่าพี่ไม่ได้ฉีดพวกโบทโบท็อกอะไรพี่ฉีด
ไม่
แต่พี่ตึงหมดเลย หูเหอตึงหมดเลย
ฮะ
ยัง
ฮะฮะแล้วฮะ
ฮานี่คือตึงเลยดิ ยกเว้นหู
เออโอเคเดี๋ยวให้ ไปพักผ่อนก่อน
ได้
อีกหลายเพลงเลยวันนี้พี่ก้อง
เหนื่อยแล้ว
นะ
เหนื่อยแล้ว
โอ้โหเพิ่งเพลงเดียวนะพี่เพิ่งเพลงเดียวนะ
อ๋อ ให้พี่เท่งให้ไปพักผ่อน
เอาพักผ่อนก็ไม่เหนื่อยนะ
เดี๋ยว
โอเค
ไปพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวเราเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ไปไหนอ่ะ
เป็นพิธีกรไปไปไหนไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไปไม่ไป
งั้นเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินแถวนี้เดี๋ยวมา
เริ่ม เริ่มคุยไม่เข้าหูแล้ว โอเคพี่
ขอบขอบคุณ
เดี๋ยวมาครับ
เจอกัน
ครับพี่ก้องคร
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับผม
ครับ
ับ